ตะวันรีวิวสวัสดีครับ มีคำถามมาเยอะนะครับว่า แบบแปลนเครื่องบิน สาม ดี มีไหมแล้วก็จะดาวน์โหลดยังไง แล้วก็วิธีทำทำยังไงนะครับ วันนี้นะครับก็จะมา แนะนำช่องช่องหนึ่งนะครับ น่าสนใจมากนะครับ ก็ เราลอง search คำว่าทำเครื่องบินบังคับเองได้ง่ายๆนะครับ เข้าไปที่ตัว YouTube ก่อนนะครับ แล้วก็พิมพ์คำนี้ หลังจากนั้นเรากดค้นหาไป เราจะไปเจอช่องที่น่าสนใจนะครับ อันนี้ผมดูเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีช่องนี่นะครับของน้องบักตอง Channel นะครับ วงเล็บว่า อาร์ ซี Lab นะครับ เขียนว่า DIY ทำเครื่องบินบังคับเองได้ง่ายๆ วงเล็บตอนที่ หนึ่งทับสอง นะครับ ก็แปลว่าจะมีทั้งหมด สอง ตอน อันนี้ก็จะเป็นอีกตอนหนึ่งนี่ ตอนที่สองนะครับ ทำเครื่องบินบังคับเองได้ง่ายๆ สองทับสอง แปลว่าเราจะต้องดูที่ สอง คลิปนี้นะครับ ก็เลยติดต่อน้องบักตองเข้าไปนะครับ ก็ขออนุญาตเขาเพื่อมาทำคลิปแนะนำให้ เพื่อนๆกับผู้ที่สนใจจะทำเครื่องบิน สาม ดี เองนะครับ ได้ชมก็จะเป็นการรีวิวให้ดู ก็น้องเขาอนุญาตมาแล้วก็ขอขอบคุณน้องบักตองมากนะครับ ก็จะเป็นช่องชื่อช่องบักตอง Channel นะครับ นะครับ เอาละครับ เริ่มต้นนะครับ เรามาที่ตัวนี้ก่อนนะครับ หนึ่งทับสอง นะครับ เข้าไป ในช่องนี้นะครับ ก็จะเป็นการเริ่มต้นเนี่ยก็จะเห็นว่ามีเครื่องบินอะไรนะครับ ที่จะตัดก็จะเป็นรูปตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวตัวแปลนเดี๋ยวจะบอกนะครับว่าวิธีดาวน์โหลดดาวน์โหลดยังไงนะครับ เอาละครับ เราก็จะเห็นตัวเครื่องบินละลำที่เราจะตัดกัน
ลองทำเครื่องบินบังคับอย่างง่ายนะครับ ก่อนอื่นก็ปริ้นแบบมาใส่กระดาษ เอ สี่ นะครับ ซึ่งแบบก็เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ตรงด้านล่างนะครับ มีลิงก์ไว้ให้ หลังจากนั้นก็เรามาทำการติดแบบเข้ากัน
อ่ะโอเคนะครับ ในตัวลิงก์นะครับ ก็จะมีอยู่ในใต้คลิปนะครับ เราจะมาดูกัน
เราก็กดไปที่ชื่อ คลิปนะครับ
แล้วเราก็เลื่อนลงไปเนี่ย ก็จะมีเขียนว่า plan download link เท่ากับ http slash slash นะครับ เราก็กดไปที่ตัวสีน้ำเงินตัวนี้ กดไปเลยนะครับ พอกดไปเนี่ย เราก็เลือกเปิดนะครับ จะเปิดจากเบราว์เซอร์ตัวไหนก็แล้วแต่เราของผมเลือกเป็นตัว default นะครับ เราก็จะเห็นนะครับ แบบแปลนตัวนี้เครื่องบินชื่อ เอทห้าสี่ศูนย์ นะครับ เป็นเขียนว่า Foamy Plan ก็คือทำจากกระดาษโฟมนะครับ จะเห็นว่าจะมีไฟล์อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ สี่สิบห้า นิ้วจะมี สี่สิบห้า นิ้ว เอท แล้วก็มีอีกอันหนึ่งเขียนว่า เอท ห้าสิบสี่ อ่า เรากดไปตัวบนก่อนดูกันนะครับว่าคืออะไร พอกดตัวบนเนี่ยจะเขียนตรงนี้นะครับว่า หนึ่งทับสิบแปด นี่เห็นไหม หนึ่งทับสิบแปด ก็แปลว่ามีทั้งหมดเนี่ย สิบแปด แผ่น เราดูก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างเนี่ยเลื่อนลงไปนี่หน้าที่หนึ่ง นี่หน้าที่สอง ในแบบตัวนี้เนี่ยนะครับ เราจะต้องไปสั่งปริ้นนะครับ วิธีการปริ้นก็ง่ายมากนะครับ เราไปที่ร้านเครื่องถ่ายเอกสารเลยนะครับ ที่เขารับปริ้นแบบนะครับ เราเอาตัวนี้ส่งลิงก์ไปให้เขาแล้วเดี๋ยวเขาปริ้นออกมา ก็จะปริ้นเป็นกระดาษทั้งหมด สิบแปด แผ่นออกมา เนี่ยมันก็จะเป็นแบบ ซึ่งกระดาษตัวนี้ มันจะปริ้นเป็นแบบที่ขนาดไซส์จริงนะครับ แล้วก็เอามาแปะต่อกัน เดี๋ยวผมจะไปอธิบายต่อ อ่ะ สมมุติว่าเราปริ้นตรงนี้มาเรียบร้อย ผมกลับไปนะครับ กลับไปที่ตัวนี้ เราจะกดตรงลิงก์ไปนะครับ อีกรอบหนึ่ง อ่ะ กลับมาที่ตรงหน้านี้เหมือนเดิม เมื่อสักครู่เนี่ยเรากดตัวบนไปนะครับ สี่สิบห้า inch plan นะครับ เสร็จแล้วจะมีตัวล่างเขียนว่า เอทห้าสี่ศูนย์ อ่ะ เรากดไปอีกทีหนึ่ง เขียนว่า full sheet ตัว full sheet เนี่ยคืออะไร ตัว full sheet เนี่ยคือแบบเต็มๆที่จะเห็นนะครับว่าเมื่อเราเอาตัวกระดาษทั้ง สิบแปด แผ่นเมื่อสักครู่มาประกอบแล้วเนี่ย ก็จะได้เป็นแบบกลับไปที่ตัว YouTube นะครับ กลับมาดูไฟล์ต่อนะครับ ในตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างกระดาษที่เราปริ้นมาเมื่อสักครู่นะครับ สิบแปด แผ่น อ่า ผมจะขอกดไปเร็วๆนะครับ แล้วเราก็เอามาต่อ ด้วยตัวเทปนะครับ รายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยดูในคลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์เอาไว้ให้นะครับ เพื่อที่จะ เข้าไปดูกันง่ายๆ
เราก็จะทำการตัดตามแบบอย่างเช่น ตรงนี้เป็นส่วนของปีก เราจะทำการใช้ไม้บรรทัดทาบแล้วก็ใช้มีดคัตเตอร์นะครับ ตัดตามเส้นตรงนี้เลย เราก็จะได้ออกมาเป็นรูปปีกนะครับ
อ่านะครับ ไปต่อนะครับ อันนี้ก็
เพื่อเก็บไว้ทำในลำต่อไปนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วแบบที่เป็นกระดาษ เอ สี่ เนี่ยมันค่อนข้างจะอ่อนนะฮะก็เอาไปทาบกับกระดาษแข็ง แล้วก็ตัดออกมาก็จะได้ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ
ในส่วนของกระดาษแข็งนะครับ เวลาที่เราไปที่ร้านเนี่ย มันก็จะมีกระดาษขายเป็นกระดาษแบบนี้นะครับ เราก็บอกว่าเราไปซื้อตัวกระดาษที่มันเป็นสองหน้านะครับ ด้านหนึ่งก็จะเป็นด้านสีขาวๆ อีกด้านหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นด้านสี น้ำตาลน้ำตาลแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นกระดาษแข็งก็จะมีความหนาหลากหลายนะครับ เราก็บอกเขาว่าเอาหนาสุดนะครับ หนาสุดก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่ง มันจะแข็งมากเวลาที่เรามาวาดแบบแล้วเนี่ย เราก็จะเอาไปทาบเพื่อที่จะวางบนโฟมแล้วตัดเนี่ย อันนี้จะใช้งานง่ายมากนะครับ ก็แผ่นหนึ่งน่าจะประมาณสัก ยี่สิบสามสิบ บาทครับ แล้วแต่ขายเท่าไหร่ อ่ะ มาดูกันต่อ
อันนี้คือส่วนของลำตัว ตรงนี้ก็ลำตัวเหมือนกันนะครับ บริเวณนี้ก็เป็นลำตัวด้านบนกับ แผ่นหางดิ่งนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแผ่นหางดิ่งที่เอาไว้ประกอบกับ บริเวณตรงนี้ บริเวณนี้ก็จะเป็นหางระดับนะครับ เอามาประกอบกับลำตัวตรงนี้ก็จะพอดีกันพอดี และสุดท้ายครับ บริเวณของแผ่นปีกนะครับ เมื่อได้ส่วนต่างๆมาแล้วนะครับ เราจะเอามาวาดใส่โฟมอัดความหนาของมันก็ขนาด ห้ามิลลิเมตรนะครับ ก็
โอเค ในส่วนของโฟมนะครับ เวลาที่ไปที่ร้านเนี่ยนะครับ มันจะมีหลายขนาด อย่างในคลิปเนี่ยโฟมเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นโฟมหนา ห้ามิลลิเมตร วิธีวัดเนี่ยนะครับ ก็จะดูจากที่ตัวความหนาของโฟมนี่นะครับ แล้วเราก็ ห้ามิลลิเมตร ก็คือครึ่งเซนเนี่ย เอามาทาบดู เราก็จะเห็นนะครับ เนี่ย ตรงนี้คือหนึ่งเซน นี่คือครึ่งเซน ใช่ไหมฮะ ครึ่งเซน นอกจาก ห้ามิลลิเมตร เนี่ยยังมีแบบ สามมิลลิเมตร อีก เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เราดูนะครับ มันจะมีบางส่วนที่เป็น ห้า บางส่วนที่เป็น สาม อันนี้พูดถึงคลิป ทั่วๆไปนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็น ห้ามิลลิเมตร อ่ะ อย่างเงี้ย น้องเขาแนะนำว่าให้ใช้ ห้ามิลลิเมตร เราก็ไปซื้อมานะครับ แผ่น ตามร้าน อาร์ ซี เนี่ยก็จะขายอยู่ที่ สี่สิบ บาท ห้าสิบ บาท ประมาณนี้นะครับ
ทำการทาบลงไปวาดเลยนะครับ
เห็นไหมครับ เราก็เอาตัวกระดาษที่เราวาดแบบเสร็จเรียบร้อยเนี่ยวางไปบนโฟม แล้วเราก็วาด พอวาดเสร็จเดี๋ยวเราก็ตัด เห็นไหมฮะ เราก็ตัดมาเป็นชิ้นๆเนี่ย เดี๋ยวจะมาประกอบกันแบบนี้
เมื่อตัดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ส่วนของปีกที่เป็นแบบนี้
มุมกล้องนี่แบบ
สองชิ้น ก็จะมาประกอบกันแบบนี้นะครับ
ขี้เล่นมากนะฮะ
ส่วนของลำตัวนะครับ อันนี้ก็ส่วนของลำตัวในแนวนอนแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นแผ่นหางดิ่งนะฮะ บริเวณนี้ก็จะเป็นหางปรับระดับ แล้วก็ลำตัวอีกส่วนหนึ่งนะครับ ทั้งหมดก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ดนะครับ เจ็ดชิ้น วิธีการประกอบก็คือให้เอาลำตัวที่มีลักษณะตัวนี้นะฮะกับหางดิ่งแบบนี้
อ่าโอเค นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะเป็นการแนะนำวิธีการประกอบนะครับ
เมื่อติดเข้าไปแล้วก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับ
นี่นะครับ เราก็ไปซื้อมาม้วนหนึ่งเนี่ยก็จะราคาตั้งแต่ เจ็ดสิบ บาทไปจนถึง หนึ่งร้อย บาทแล้วแต่นะครับว่าที่ร้านไหนขายเท่าไหร่ ซึ่งมันจะมีหลายยี่ห้อนะครับ เทปใยสับปะรดที่ดีนะครับ เวลาลอกมาเนี่ยมันจะลื่นแบบนี้นะครับ แล้วแปะกลับไปอย่างเงี้ยเรียบร้อยใช้งานได้นะครับ นี่ แต่ถ้าไม่ดีนะครับ มันจะเป็นกาวเยิ้มๆ เวลาไปเลือกซื้อนะครับ สังเกตเลยพอเปิดมาเนี่ยกว่าจะแกะออกมาได้เนี่ยโอ้โหเยิ้ม แล้วดูไม่น่าใช้นะครับ ก็ลองไปสังเกตดู
สังเกตเห็นว่าเราจะให้มันพับ แต่ตอนนี้มันพับได้แค่ด้านเดียว อีกด้านหนึ่งพับไม่ได้นะครับ เราจะทำการพับตรงนี้เข้ามา แล้วก็เฉือนเอาตรงนี้ออก
อ่า ในการเฉือนนะครับ ตรงรอยพับก็คืออย่างนี้ครับ เวลาที่บานพับมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็เขาก็จะมีการแนะนำวิธีเฉือนนะครับ เอียงเท่าไหร่ สี่สิบห้า องศา ก็แล้วแต่นะครับ เพื่อให้ตรงนี้บานพับพับไปได้ เพราะว่าถ้าไม่ ถ้าไม่ทำตรงร่องตรงนี้ก็จะติดนะครับ ทีนี้เทคนิคการตัดตรงนี้ดูตรงนี้ได้เลยนะครับ แนะนำเพิ่มเติมนะก็คือคัตเตอร์ที่ใช้ต้องคมนะครับ ถ้าใบมีดไม่คมเนี่ยตัดแบบนี้จะทำงานลำบากมาก มันจะไม่ค่อยขาดนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็ทำตามไปเลยนะครับขั้นตอน เสร็จเรียบร้อยนะครับ พอประกอบเสร็จเนี่ยก็จะได้เป็นแบบเครื่องบินอย่างนี้นะครับ ซึ่งในคลิปหนึ่งเนี่ยจะเป็นการแนะนำเรื่องการเอาแบบมาตัดลงโฟม ดาม ต่อทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เราก็จะได้เป็นโฟมลำเปล่าออกมาแล้ว แบบนี้
มาดูการลงชุดไฟพวกมอเตอร์แล้วก็ servo กันนะครับว่าจะต้อง
พอจบตรงคลิปหนึ่งนะครับ เราจะได้ตัวลำมาละ ทีนี้ต่อไปเนี่ยเป็นการติดตั้งชุดไฟนะครับ เราก็จะไปดูในคลิปที่สองอ่านะครับ ในคลิปที่สองเมื่อสักครู่เนี่ย เหมือนเดิมนะครับ เราก็เลื่อนขึ้นไปหา จะเป็น สองทับสอง นี่นะครับ DIY ทำเครื่องบินบังคับเองได้ง่ายๆ สองทับสอง ก็คือตอนที่สอง ก็คือต่อจากตอนเมื่อสักครู่ อ่า เราไปดูกันเลยนะครับ อ่า ก็จะให้ดูว่าชุดไฟมีอะไรบ้าง
เราได้ เครื่องบินจากคลิปที่แล้วนะครับ เราก็จะทำการลงชุดไฟนะครับ โดยไปด้วย มอเตอร์ สองสองหนึ่งสอง หนึ่งพันสี่ร้อย เค วี นะครับ speed จะ ยี่สิบ แอมป์หรือว่า สามสิบ แอมป์ก็ได้ servo ที่ต้องใช้คือมีทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ตัวนี้เอาไว้ชักแทนหางระดับ แทนหางดิ่ง แล้วก็ตัวนี้ arm จะเป็น สอง ด้าน ก็จะเอาไว้
อ่า นะครับ ในนี้ก็ตอนเริ่มต้นน้องเขาก็จะอธิบายไว้เลยนะครับ ว่าเราจะต้องซื้อชุดไฟอะไรบ้าง ซึ่งอันเนี้ยเป็นอุปกรณ์มาตรฐานสามารถหาซื้อที่ร้าน อาร์ ซี ได้ทุกร้านแน่นอนนะครับ ก็จะเป็นวิธีการแล้วครับ ติดอะไรอยู่ตรงไหนนะครับ อ่า ผมก็จะไป คลิปนี้ละเอียดดีมากนะครับ ถ้า ถ้าเพิ่งเริ่มต้นเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับ ว่าเข้าไปดูนะครับ ดีมาก อ่า เร็วไปนิด ถอยหน่อย โอเค อันนี้ก็จะเป็นเสร็จเรียบร้อยนะครับ เวลาที่เดินชุดไฟเสร็จแล้วเนี่ย หน้าตาออกมาจะเป็นยังไงบ้าง
ก็หลังจากที่เราประกอบลำแล้วก็ลงชุดไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบบินกันดูว่า อาการบินเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ มาดูกันเลย
ก่อนบินนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมเช็คเรื่อง ซี จี นะครับ เพราะว่าถ้า ซี จี มันไม่เป๊ะเนี่ย บินมาเนี่ย มันก็จะมีอาการหัวหนัก หัวเบา บางทีก็บินเป็นอย่างนี้ฮะ จะบินเป็นลงขึ้นลงขึ้นลงเป็นคลื่นเป็นปลาโลมานะครับ แล้วก็จะทำให้เราเล่นแบบไม่มีความสุข ก็จะขออธิบายเพิ่มเติมนะครับ ปกติเครื่องบินเนี่ยมันจะมีการหา ซี จี อยู่แล้วนะครับ มันก็จะอยู่ในส่วนของปีก สมมติว่าตัวนี้เป็นปีกแล้วกันนะครับ เป็นปีกเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็นสามส่วนนะครับ หนึ่ง สอง สาม มันจะอยู่ที่ส่วนที่หนึ่งในสาม แต่ว่าเครื่องบินแต่ละลำเนี่ยอาจจะมีแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยนะครับ ในการที่เราเข้าไปดูคลิปใน YouTube หรือคลิปที่มียูทูบเบอร์หลายๆท่านทำเนี่ย เราก็ต้องไปดูตรงนั้นนะครับว่า ซี จี ของเครื่องบินแต่ละลำอยู่ตรงไหนนะครับ มันจะเป็นส่วนที่ทำให้เราบินแล้วบินสบายบินง่ายนะครับ เรียบร้อยนะครับ ภาพรวมของคลิปทั้งสองคลิปเนี่ยนะครับ ถ้าเราดูแล้วทำตามจนจบเนี่ย เราก็สามารถ บินได้แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปที่ดีแล้วก็มีประโยชน์มาก โดยเฉพาะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ที่กำลังค้นหาแนวทางการทำงาน อยากจะลองตัดเครื่องบิน สาม ดี เอง ลองติดตั้งชุดไฟเอง แล้วก็ลองบิน มันให้ความสุขมากนะครับ ให้ความสุขตั้งแต่เริ่มต้นทำแล้วนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณ มากๆนะครับสำหรับน้องบักตองนะครับ แล้วก็ฝากช่องบักตอง Channel ด้วยนะครับ อันนี้ก็ ถือว่าเป็นโชคดีนะครับ ที่น้องอนุญาตให้ผมนำมารีวิวเพื่อแนะนำให้เพื่อนๆต่ออีกครั้งหนึ่งฝาก Subscribe ให้น้องเขาด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ทุกๆคน
ก็ถือว่าไม่เลวนะครับสำหรับเครื่องบินสามดี ตัวนี้นะครับ ถ้าหากว่าใครสนใจก็ลองเอาไปทำเล่นดูนะครับทำไม่ยากทำง่ายมากๆเลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้แค่นี้นะครับก็ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe แชร์วิดีโอให้ด้วยนะครับครับ
อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน บินให้สนุกตะวันรีวิว สวัสดีครับ